สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยพบพี่น้องของเราในงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับวันนี้ครับและงวดนี้ครับผมมานำเสนอครับเป็นเลขชุดปักสิบล่างจับชนหน่วยล่าง มาจาก สิบ มาจากปักหน่วยล่างที่ลงเสร็จแล้วและปักสิบล่าง นี่นะครับ ปักสิบล่างงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับและหน่วยล่างก็เข้า แล้วลงให้เสร็จแล้วสำหรับ พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าอยากเข้าไปดูว่ารายละเอียดของสิบล่างและหน่วยล่างได้อะไรและทำยังไงวิธีทำนะ อ่ะให้พี่น้องเข้าไปย้อนดูครับแล้วจะเห็นครับและงวดที่ผ่านมา สูตรนี้เมื่อผมจับชนกันแล้วมันจะได้อยู่มาในชุดนี้นะครับ มันจะมาอยู่ในชุดนี้ อ่ะก็จะถูกสามหกแต่ชุดวัดใจผมให้ไปที่แปดหนึ่งกับสามหนึ่งตัวนี้เนาะ มาโอเคครับและวันนี้เรามาดูกันครับมันจะได้อะไรและจะถูกใจพี่น้องไหมครับและที่สำคัญพี่น้องครับอ่ะขอกำลังใจด้วยกัน กดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยครับเผื่อสูตรมันจะเดินต่อนะครับพี่น้องครับหรือผมลงสูตรดีๆจะไม่ได้พลาดโอกาสเนาะ อ่ะ หรือจะเข้ามาเก็บสูตรไปคำนวณเล่นดูก็ได้นะครับมาครับมาฟังคำเตือนแล้วเรามารับชมกันเลยดีกว่าพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่นำเสนอท่านต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวย อ่ะพี่น้องครับ มาดูวิธีทำครับผมให้ใช้แสนบวกสิบบนบวกรหัสหกเก้าห้า และสามคูณหน่วยบนบวกหน่วยที่สอง บวกศูนย์ สอง สาม ตัวสองนี้ปกติจะไม่มีผมผมเพิ่งจะเอามาเสริมในงวดนี้นะครับ ผมเพิ่มสองขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แต่สูตรเก่ามีแค่นี้สูตรไม่ได้ผิดนะครับแต่ผม ป้องกันเอาสองมาใส่อีกตัวหนึ่งอ่ะ มาดูครับวิธีคำนวณครับสิบหกกุมภาครับแสนบวกสิบบนแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้ายังไม่ใช้นะครับเอาห้ามาบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าได้ยี่สิบห้า สามหลักสูตรหลักสิบบนเอ้ยหลักสิบล่างพี่น้องครับ ได้ หนึ่งศูนย์ห้าที่จะนำมาใช้ในงวดวันที่หนึ่งมีนานะ ส่วนหลักหน่วยล่างพี่น้องครับมาดูครับ ผมไม่ใช้สามคูณหน่วยบนแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะ สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดมาบวกหลักหน่วยครั้งที่สอง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสามได้เก้า อ่ะ อันนี้ตัวแถมผมจะมาใช้ในงวดสุดท้าย โอเคครับ ถ้าจับคู่ชุดเราจะได้อยู่เก้าหางคือ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า ผลที่ออกออกอะไรครับ ออกห้า สี่ ห้า สี่ หลักสิบจะถูกตัวนี้ หลักหน่วยจะถูก สี่ตัวนี้ อ่ะไปต่อเลยครับพี่น้องครับ งวดนี้ชนกันหลักสิบได้สาม สอง เจ็ด หลักหน่วยได้สอง สี่ เจ็ดเอามาจับชนกันได้อยู่เก้าหางสาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สอง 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 สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด และเลขที่ออกเลยครับ งวดวันที่สิบหกมีนาออกสาม สองพี่น้องครับสาม สองหลักหน่วยคือเลขสองหลักสิบคือเลขสามตัวนี้ครับเราจะถูกสาม สองในเก้าหางนี้ อ่ามาต่อครับทีนี้ถึงสิบหกมีนาไปใช้หนึ่งเมษา หลักสิบได้เก้า แปด สามหลักหน่วยได้หก แปด หนึ่ง วันนั้นออกอะไรครับออกหก เก้า หก หก แปด เจ็ด สองตัวล่างออกสาม หก สาม หก หลักสิบคือสาม หลักหน่วยคือหก เราจะได้เก้าตัวนี้ ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดที่ผมลงให้ดูงวดที่ผ่านมาก็คือชุดนี้ครับ อ่ะ นี่ครับ คู่ชุดจับชุดแล้วได้แบบนี้ มาทีนี้ก็จะมาถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับ แสนบวกหลักสิบบนหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกห้าเป็นสามสิบสี่ได้ศูนย์ สี่ เก้าในหลักสิบพี่น้องครับ ส่วนหลักหน่วยครับสามคูณหน่วยบนบวกหน่วยครั้งที่สอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ได้หนึ่ง หนึ่งมาบวกศูนย์ได้หนึ่งเอาหนึ่งไปบวกรหัสหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสองได้แปด นี่ครับมันจะมีอยู่แค่นี้นะตัวนี้ผมเพิ่งจะมาเพิ่มงวดนี้นะ ขอให้เข้าใจตรงกัน เดี๋ยวจะว่าเอ้าไหนว่ามีเก้าตัวทำไมมีสิบสองตัว ชุดเก่าก็อยู่ในกรอบนี้อ่าอันนี้คือตัวแถมผม ผมเพิ่มเข้ามาตัวหนึ่งแต่สูตรไม่ได้ผิดนะครับ นี่เก้าตัวนี้ เป็นยังไงบ้างครับสิบและหน่วยถูกใจพี่น้องบ้างไหมเอ่ยหลักสิบคือศูนย์ สี่ เก้าหลักหน่วยคือหนึ่ง สาม หก ตัวกันคือแปด อ้าวแล้วทีนี้สำคัญกว่านั้นเข้ามาอีกครับผมจะลองตัดด้วย แต้มสองตัวล่าง ที่ลงก่อนหน้านี้นะครับ แต้มสองตัวล่างนะครับอ่าที่ผมลงไว้ หลักสิบ แต้มสองตัวล่าง งวดที่ผ่านมาได้แต้มเก้าแต้มสี่แต้มห้า อ่ะใครยังเข้า มาใหม่ใครที่เข้ามาใหม่ครับอยากจะย้อนกลับไปดูเข้าไปดูนะครับเป็นชุดแต้มล่างที่ผมลงงวดที่ผ่านมา และที่ผมบอกว่าให้สังเกตดีๆ ส่วนมากมันจะมาตัวที่แต้มหน้าก็คือมีสามแต้มใช่ไหมพี่น้องครับตัวที่หนึ่งที่สองที่สามที่หนึ่งที่สองที่สามที่หนึ่งที่สองที่สามมันจะมาแค่ตัวแรกพี่น้องครับหรือจะใช้ตัวเดียวเลยก็ได้แต้มเนี่ยอ่ะถ้าพูดตามหลักนะ อืม แต่ผมทำไว้สามตัว กันเหนียวพี่น้องครับเอาง่ายๆเนาะมาครับงวดนี้ได้แต้มเลยครับแต้มเจ็ดสองห้า อ่ะผมจะตัดแต้มเจ็ดสองห้าผมจะเขียนแต้มตรงนี้นะครับ ปากกาแดง แต้มแต้มล่าง แต้มล่างคือ เจ็ด สอง ห้า นี่คือแต้มงวดนี้นะครับถ้าสูตรเดินต่อ แต่ผมใช้มาหลายงวดแล้วนะครับสำหรับแต้มลงจริงไว้หลายงวดและน่าจะประมาณห้างวดน่าจะได้ครับ จะเดินต่ออีกไหม มามาดูพี่น้องครับถ้าเรามาตัดแต้ม ศูนย์แต้มเจ็ดไม่มีครับถ้าศูนย์แต้มสองไม่มีครับศูนย์แต้มห้าก็ไม่มี ถ้าหลักสิบ เมื่อจับคู่ชุดนะที่เข้าแต้มเจ็ดแต้มสองแต้มห้าไม่มีขยับมาสี่ครับสี่หนึ่งแต้มห้าอ่ะสี่หนึ่งเข้าแต้มห้านะครับพี่น้องครับ ถ้าเราตัดแต้มสี่หนึ่งเราจะเข้าที่แต้มห้าครับ อืม สี่สามแต้มเจ็ดโอ้โห มาสี่สาม สี่หกแต้มศูนย์ไม่มี ตัวกันศูนย์แปดแต้มแปด สี่แปดแต้มสองอ่ะตัวกันก็เข้าแต้มสองนะครับ ขยับมาเก้าอยู่ในหลักสิบ เก้าหนึ่งแต้มศูนย์ไม่มีเก้าสามแต้มสองอ๋อมีเก้าสามพี่น้องครับ เก้าสามแต้มสองเก้าหกแต้มห้า โอ้โหเก้าก็เข้าหมดเลยพี่น้องครับ และเก้าแปดแต้มเจ็ดอือหือ มา แล้วทีนี้ ถ้ามาในรูปนี้ผมชอบ หนึ่ง กับศูนย์ ผมชอบหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ไม่มี ตัวที่ติดหนึ่ง ก็คือมีสี่หนึ่งพี่น้องครับมีสี่หนึ่งตัวนี้ หนึ่งกับศูนย์ ไม่มี ที่ติดหนึ่งอยู่ในเลขแต้มก็มีสี่หนึ่งตัวเดียวจะมาไหมพี่น้องครับอ่ะสรุปแบบนี้ ชุดวัดใจ อ่ะผมจะเขียนว่าวัดใจไปเลยตัวนี้ ใครอยากจะเสี่ยงดวง หรือ ไปเห็นลอตเตอรี่อยากจะลองจับไว้สัก ตัวก็คือ ตัวนี้เลยครับ สี่หนึ่งเลย อืม ตัวเดียวคือสี่หนึ่งตัวนี้ครับ อ่ะโอเคไหมครับ และคลิปต่อไปพี่น้องครับผมจะลงเลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้พี่น้องไว้ดูเนาะเผื่อมันจะเป็นแนวทางใช้ไม่ใช้อยู่ที่พี่น้องแล้วแหละ อ่ะผมมีหน้าที่หาสูตรและวิธีทำมาแสดงให้พี่น้องดูส่วนการใช้หรือการตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่พี่น้องนะครับขอให้เข้าใจตรงกันนะผมมีหน้าที่นำเสนอว่าสูตรเอาสูตรแบบนี้เอาตัวนั้นมาบวกตัวนี้เอามาคูณตัวนี้แล้วมันได้ตัวนี้ส่วนผลมันจะออกมายังไงไม่อาจที่จะทราบได้โอเคพี่น้องครับนี้คือชุดปักสิบล่างชนหลักหน่วยล่างได้ออกมาอยู่ในเก้าหางนี้ในรูปนี้นี้ตัวกันถ้าใครชอบเหมือนผมค่อยนำไปใช้โอเคไหมครับมาครับท้ายสุดสุดท้ายแล้วครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์สูตรเลขพารวยขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับขอให้โชคดีโชคดีโชคดีสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ